เดี๋ยวพาไปให้อาหารปลา สุกแล้วนี่ ไม่ได้ให้อาหารปลาเลย เดี๋ยวนี่วางไว้นี่ก่อน อาหารปลา ไม่มีคนถือโทรศัพท์ให้เนาะ โอ้ย อันนี้ปลาดุกตรงนี้ เดี๋ยวมันจะมีปลาจากอื่นมากินอยู่แถวนี้แหละนี่ ปลากระดี่และปลาอะไรเต็มเลย เอาให้มันด้วยนี่ นอกกระชังนี่ จะเห็นไม่ชัดเนาะ เพราะว่ามันคากระชัง อึ๊บ เนี่ย จะมีปลา เห็นไหม นี่ปลามากินนี่ ปลาในบ่อมากินเต็มเลย นี่เห็นไหม แล้วก็มาเต็ม น่าจะเป็นปลากระดี่เต็มเลย ไอหมี กระชังนี่ปลาดุกเด้อจ้านี่ เนี่ยปลานิลอยู่สองนี่ ทางนี้ จะมีปลานิลด้วย หายไปไหนหมดนั่น หายไปไหนหมดเนาะ ให้อาหารสายด้วยวันนี้ กว่าจะทำกับข้าวเสร็จ ไอหมี หมี หมี อาหารปลา หนีที่ โอ้ย อย่ายุ่ง เอาไม่ขึ้นมากินเลย กระชังนี่ไม่ขึ้นมากินเลยนี่ ไอหมี ว้าย หมาก็ยุ่ง นะ ข้างๆ มันจะมีปลามากินเต็มเลย โอ้ กระชังตรงกลางนี่คือไม่มากิน หรือมันออกหมดแล้ววะนี่ เนาะ ไม่ใช่ออกหมดนั่น ลอยต้องดอดต้องดอดนี่ มันปลาอะไรที่มันมากินเต็มเนี่ย คล้ายๆ ถ้าปลากระดี่ ปลากระดี่หรือปลานิลออกหมดนี่ เนาะ เนี่ย ปลาอะไรมากินเต็มนี่ โอ้ ปลาอะไรนี่ เนี่ย กระชังตรงกลางเนี่ยปลาไม่กินอาหารเลยเนี่ย หรือออกหมดแล้ว หรือออกมาอยู่ตรงนี้นี่ นี่น่ะ เต็มเลยเนี่ย ว่ามันออกแล้ว ออกหมดแล้ววะ กระชังกลางไม่มีปลากินเลยนั่น หรือมันออกหมดแล้ว กระชังรั่วนี้ โอ้ โอ้ มาแล้ว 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 นึกว่าไม่มา มาแล้ว มาแล้วนู่น โอ้ อยู่หนุ่ม มาแล้ว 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 อยู่ตรงนู้น หมาก็กิน โอ้ย หมาก็พอหมาเนาะ ยุ่งแท้ๆ ปลานิลสองกระชัง อันนี้ปลาดุก ปลาดุกนี่ก็จะ 1,000 กว่า 1,000 กว่าตัว เดี๋ยวจะต้องไปสวน วันนี้จะทำปุ๋ย เดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อน โอ้ย ยุ่งแท้นี่